เปิดมาก็จะเห็นว่า B เข้าเทรดแล้วนะคะ ซึ่งไม่ควรเข้าเลยเพราะว่าตลาดยังไม่เปิดค่ะ แล้ว bias จากตอนเช้าที่ดู สิบห้า นาทีเนี่ย ตามสูตรแล้วคือ take London high แล้วเกิด fair value gap ก่อนตลาดเปิด ซึ่งแปลว่าควรจะรอราคา reverse ใน fair value gap แล้วขึ้นไปด้านบน ด้วยความอยากลองอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เข้าไปโชคดีว่าออกทันค่ะ หลังจากแท่ง สามสิบ ปิดนะคะ จริงๆเราสามารถเข้าได้เลยเพราะว่า หนึ่ง เกิด ซี ไอ เอส ดี สอง เกิด ไอ เอฟ วี จี ด้วยเช่น กัน
Order filled.
ตอนแรกบีจะเข้าที่ High ของแท่ง สามสิบ นะคะ แต่กดไม่ทันเขาพุ่งขึ้นไปก็เลยเข้าตรงที่เห็นค่ะ จะเห็นว่าตอนที่ราคาขึ้นมาแตะที่ โอ บี แล้วก็ take some swing high นะคะ เขามีการ pause นิดนึงนะคะ
Stop filled.
บีก็เลยกลัวว่าเขาจะลงกลับลงมาที่ fair value gap หรือเปล่า ก็เลยเลื่อน stop loss ขึ้นไป แล้วก็เลยได้มาแค่ประมาณ สามสิบ เหรียญค่ะ หลังจากเป็นแท่งดำนะคะ บีก็ยัง bullish อยู่เหมือนเดิม เพราะว่าจาก high time frame นะคะ เราก็เลยเข้าเทรดที่ สาม ค่ะ
Order filled.
เทรดนี้จะเป็นเทรดที่บอกว่าเป็น full ที พี นะคะ เพราะว่าเขาเด้งขึ้นไปเลยตรง pre market high หลังจากเทรดที่ สาม ก็ได้มาประมาณ ห้าร้อยหกสิบ เหรียญนะคะ จากเทรดแรก เทรดที่ สอง แล้วก็เทรดนี้ ตอนแรกก็คิดว่าเอิมจะเทรดต่อดีไหม เปลี่ยนไป เอ็ม เอ็น คิว แต่สุดท้ายก็โอเค เราอยากจะเทรด เอ็น คิว ต่อ ก็เลยนั่งรอดูราคาว่าเป็นยังไงต่อค่ะ มาถึงตรงนี้จะเห็นว่าราคาขึ้นไป take some liquidity เป็นเส้นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เป็นแท่งดำลงมา จำสูตรที่บอกได้ไหมคะ ถ้าแท่งเขียวไม่ได้ขึ้นไปปิดดำบีจะเข้าใต้เขียว ก็เลย set limit order ตามที่เห็นค่ะ สำหรับเทรดนี้นะคะ เดี๋ยวจะเห็นว่าบีปรับ stop loss ก็ได้ไปประมาณ ร้อย เหรียญหรือประมาณ ยี่สิบ tick นะคะ เพราะว่าจริงๆเราได้ ห้าร้อย เหรียญอย่างต่ำแล้ว ก็เลยไม่อยากเสี่ยงมาก เพราะว่าปกติถ้าเป็นสูตรนี้เนี่ย ถึงจะไม่ลงไป low เลยเนี่ย เขาจะพุ่งลงไปนะคะ แต่อันนี้จะเห็นว่า candle ค่อยๆ ค่อยๆลง บีก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่า ก็เลยออกก่อนค่ะ Actually work นะคะ อย่างน้อยได้ ห้าสิบ tick ไหนเนี่ย ห้าสิบ tick เทรดต่อไปก็จะเป็นเทรดสุดท้ายของวันนะคะ ก็มาดูว่าบีเข้าอะไรไปบ้าง
Order filled.
Stop filled.
พอแล้วสำหรับเทรดสุดท้ายนะคะ ที่ B เข้าเนี่ย ที่ B เข้า limit order ตรงนี้เพราะว่าจะเห็นว่าราคาตรงนี้เขาพุ่งมาลง พยายามขึ้นไม่ได้เขาก็ลง ในระยะสั้นเป็น เป็น ซี ไอ เอส ดี ระยะสั้นนะคะ บีเข้าใต้นี้ ถ้าใครรอ ซี ไอ เอส ดี แล้วจะเข้าอ่ะ สูตรของ B คือ รอมันโค้งมาอีกรอบนึง คือสมมติว่า ตรงนี้ใช่กลายเป็น ซี ไอ เอส ดี ของขาลงตอนแรก ถ้าราคาจะลงต่อ สมมติเขียวนี้ขึ้นมา B ก็จะเข้า limit order ใต้นี้เพื่อที่จะเป็นลงนะคะ แต่ก็ไม่เขาก็ขึ้นไปเบรกด้านบนก็กลายเป็น another ซี ไอ เอส ดี change in state of delivery เป็นขา bullish นะคะ same thing พอขึ้นมาปุ๊บ B ก็ไม่ได้เข้าทันทีถูกไหมคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาแค่ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะลงหรือเปล่า ก็ดูแท่งต่อไป ตึ๊ด ตึ๊ด ซึ่งจะเห็นว่าอันเนี้ยทุ่นเขียวนี้กับทุ่นดำอ่ะ จะเห็นว่าตัว body ของดำมันเล็กนิดเดียวแล้วก็ wick เยอะนะคะ ก็แปลว่าราคาเขาพยายามลงแล้ว พยายาม push แต่ว่าไม่สามารถลงได้นะคะ จะเห็นว่าทั้งสองอันเนี้ยปิดเหนือ ซี ไอ เอส ดี บวกกับแท่งเขียวนี้ที่ผ่าน ซี ไอ เอส ดี เนี่ยเขาเป็นแท่งใหญ่ ตัว body ของแท่งดำมันเล็กนิดเดียว B ก็เลยเข้า limit order ตรงนี้นะคะ บวกกับตอนที่ดู fifteen minute อะถึงอันนี้จะเป็นแท่งใหม่ของ fifteen minute ถ้าเรากลับย้อนดูนะ มัน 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 bullish มากก่อนหน้านี้ถูกไหมคะ ก็เลยว่าสามารถจะขึ้นไปได้พร้อมกับตรงนี้เนี่ย ตรง high ตรงนี้เนี่ย มันเป็นเอ่อ New York เอ เอ็ม high ของก่อนก่อนหน้านี้ ซึ่งเขามาอยู่ตรงนี้แปลว่ามันกลายเป็น equal high เพราะฉะนั้นแน่นอนอย่างน้อยจากตรงนี้ เราเอา target ตรงนี้ก็ได้ ได้ ได้เงินด้วยนะคะ B ต้องการแค่ประมาณ ห้าสิบ เหรียญของวันนี้เพิ่มมาแค่สิบเหรียญ แต่ว่าก็เลยเข้าตรงนี้ได้ถึงออกตรงนี้ก็ได้ประมาณร้อยเหรียญนะคะ แต่ถ้าเราปล่อยไว้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเมื่อกี้เช็คดู <coughs> มันขึ้นไปร้อย tick พอดีเลย ก็ถ้าเราปล่อยไว้มันก็จะได้ไปอีกเป็นห้าร้อยเหรียญ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ประมาณนี้เป็นการอ่าน candles นะคะ ไม่ใช่อ่านแค่ swing หรือว่าอ่านแค่ไป hit โอ บี แล้วก็เข้านะคะ เพราะอย่างที่บอกถ้าเราเข้าใจการอ่าน candles มากขึ้นเนี่ย เราก็จะวิเคราะห์ได้เร็วมากขึ้น ไม่ใช่แค่ว่า เออ set limit order ที่ โอ บี แล้วก็ stop loss นะคะ ส่วนตัว B จะไม่ทำอย่างนั้น B จะต้อง make sure ว่ามันจะไปด้านที่เราจะไปอ่ะ ก่อนที่เราจะเข้านะคะ ไม่ใช่ set set and forget นะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ เอ้ย ไม่ แล้วเจอกันวันจันทร์